สาม เทคนิคดักความคิดลบๆแบบคนฉลาดฉลาด คุณเคยไหมครับ อยู่ดีๆก็มีความคิด แย่ๆโผล่มาทำให้ใจคุณเนี่ยแย่ไปทั้งวัน มาดูกันนะครับว่าคนฉลาดฉลาดเนี่ย เขาดักความคิดลบๆยังไง เขาใช้ สาม เทคนิคครับ ก็คือ จับถามแทนที่ เทคนิคที่หนึ่งก็คือจับให้ได้นะฮะ สังเกตว่าความคิดลบเนี่ยคืออะไรนะฮะ ที่มันเกิดขึ้นในหัวเราเนี่ย เช่น คุณพูดกับตัวเองว่าเราคงไม่เก่งพอ นะนี่เป็นคำพูดลบๆที่เกิดขึ้นมา สองนะฮะ พอเกิดความคิดลบๆขึ้นมาก็ให้ถามกลับ กับตัวเองเลยนะก็คือการถามว่าจริงเหรอนะฮะ ถามตัวเองเนี่ยแหละ เคยลองอย่างเต็มที่จริงๆแล้วหรือยังนะครับ นี่คือการคุยกับตัวเองนะ แล้วก็เทคนิคที่สามนะฮะ ก็แทนที่นะฮะ ยังไงนะฮะ ก็คือแทนที่ด้วยคำใหม่นะ เช่น ตะกี้เราพูดเป็นลบๆใช่ไหม เราก็ปรับเป็นคำพูดบวกๆ เช่น เรายังเก่งไม่พอ แต่เรากำลังพัฒนา ความคิดลบๆเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่สิ่งผิดนะ ถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยให้มันจูงจมูกคุณ เพราะฉะนั้นคนฉลาดเนี่ยไม่ได้ไม่มีความคิดแย่ๆ หรือว่าความคิดลบๆนะฮะ แต่เขาไม่เชื่อมันโดยอัตโนมัตินะ และจัดการมันด้วยการจับมัน ถามมัน แล้วก็แทนที่มันครับ